หม่องเก่า หม่องเก่าวานนี้พวกเฮาไม่ได้ทำการสะคักเนาะ เฮาก็พ้อคือเก่าเลยพี่น้อง นี่ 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 อันนี้คือเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดก่อนะครับ นี่ สวยงาม อันนี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ที่ผมว่าวานนี่แหละ เฮาไม่ได้สะคัก มื้อนี้เฮามาเฮาต้องเห็น สองดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย ไข่เห็ดละโงกสวยๆ ใหญ่ๆ เลยนะพี่น้องนะ นี่ดอกหนึ่ง เอาให้ยายเตี้ยก่อน นี่อีกดอกหนึ่งกำลังออกปลุด โอ้โห จิ้มก่อน ปุ๊บ นี่ ได้สองไข่พี่น้อง นี่ สองไข่สวยๆ เบิ่งพี่น้อง งามๆ เลย เบิ่งพี่น้อง โอ้โห พอแล้ว ตึ๊บ นี่คือเห็ดแดง เห็ดกอ ดอกงามๆ พี่น้อง วานนี้ก็มาได้นะนี่นะ แต่มีเห็น มีอ้อ เห็ดมันอ้อแต่วานนี้แหละ แต่เฮามีเห็น <laughs> อีกสองดอก อึ๊บ อีกสองดอกหนุ่ม นี่ นี่สองดอกหนุ่ม สวยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวเก็บก่อน อึ๊บ นี่ เอ้ย งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ได้สิสามดอกพี่น้องเอ้ย ในนี้ เอ้ยอะ กำลังออกพี่น้อง กำลังออก ดอกหนุ่มๆ หืม น้องถ่ายเสนายายเตี้ย นี่ ได้มาอีกสอง เบิ่ง ดอกใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่า สำบายดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป และก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> คือตอนเปิดหัวคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาหมานเห็ดแดงกันเนาะพี่น้องเนาะ หมานเห็ดแดงมีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้เห็ดเผลอเดียวเด้อ อ๋อ เห็ดละโงกหินอันนี้พี่น้องเนาะ กะมาลุ้นมาส้มมาเสียเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะหาเห็ดคือเก่า ตามวิถีตามภาษาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องผู้คนเด้อ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอ ดุ่ยยูเซอร์กับยายเตี้ยเนาะ อ่ะ ไปพี่น้อง ลุยกันไป หากันไป ว่าเฮาละหมานบ่ เฮาละพ้อเห็ดปวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮาสิพ้อเห็ดแดงอีกบ่เนาะพี่น้อง ไปครับผม ลุยครับผม นี่นี่นี่พี่น้องนี่ เอ้ย เห็ดละโงก เก็บยายเตี้ยเก็บ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ มันหมาน มันหมาน มื้อนี้ก็ดี เปิดหัวด้วยเห็ดแดง แล้วก็หมานเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็แม่นได้อพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกนะครับ เปิดหัวด้วยเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดก่อพี่น้องเอ้ย ยายเตี้ยก็ทักทายพี่น้องเนี่ย ก็ทักทาย FC แน่ สำบายดี FC แน่ แน่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังกัน
โอ้ เพิ่นสะอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
กินเป็นอยู่บ่ บ่แม่นนะ
กินบ่เป็นก็ดึกทิ่มแล้วห่านเหยียบพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำยายเตี้ยพี่น้อง ตอนนี้ยายเตี้ยเห็นเห็ดแล้ว นี่
เห็ดหยัง
จักเห็ด โอ้โห เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งแดง ยังแกงได้ ยังพันเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยายเตี้ยเห็นอีกแล้ว เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง เผิ้งแดง
เห็ดเผิ้งแดงพี่น้องเอ้ย มันออกมา มันติดใบไม้ นี่ สวยงาม สวยงามมาก อันนี้เห็ดเผิ้งเผลออันนี้ เดี๋ยว เบิ่งดูนี่ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง
เผิ้งหวานนะ
เบิ่ง เบิ่งนี่ ดอกตะอุตะปุตะปิพี่น้องเอ้ย กำลังออก เป็นงี้มันนะ อยู่ฝั่งนั้นอีกดอกหนึ่งเด้อ อย่าลืม อย่าลืมเก็บ อย่าลืมเก็บ เออ นั่นแหละ นี่ ฝั่งนี้ก็กำลังออก มีลูกมันนำ มันยังน้อยโพด นั่นพี่น้อง หมานคือเก่าเด้พี่น้องเอ้ย โอ๊ย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เห็ดละโงกเหลือง <laughs> สามดอก โอ้ย เฒ่าอีหล่าเอ้ย ฮะ จับซื้อก็หลุด <laughs> หลุดแล้ว เฒ่าพี่น้อง โอ้ย เนาะ มาคู่มื้อกะเฒ่าแท้ๆ เนาะ อีหล่าเอ้ย ยุ่งยุ่งพี่น้อง นี่ ว้าย เจ้าคือดำคู่มุมคักแท้ <laughs> นี่ ดำคู่มุมอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งถ่าน เห็ดเผิ้งขี้กระบองนะพี่น้อง ดำคู่มุม พี่น้อง ยายเตี้ยเห็นเห็ดแดง เห็ดแดงดอกสวยๆ นี่ บึ้มเบ้ย เห็ดแดงกอพี่น้อง อันนั้นเห็ดเผิ้งนะจ๊ะ เห็ดเผิ้ง แดดก็ส่องเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ลุ้นกันไปพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกำพร้า ดอกเดียวโคโล โอ้ย บ่ออกเป็นหมู่เป็นกองแน่เนาะอีนางเอ้ย มันกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย นี่คือสัญญาณ เป็นสัญญาณที่ดีได้ คันเห็ดปวกกำพร้าเริ่มออกทยอย เก็บ เก็บ
เห็ดหยัง
เอ้า เห็ดสะเม็กพี่น้อง เห็ด
สิได้เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านอยู่ผู้ นี่ นี่ นั่น หมานแล้วได้พี่น้องเอ้ย เริ่มหมานแล้ว เริ่มเห็นแล้ว เนี่ยนะ ทางหลังหั่นนะ หั่นนะ สองดอกนะ เออ เก็บมา เก็บมา นั่น มาพี่ มาพี่ บาดนี้ แม่พี่น้อง เห็ดถ่าน <laughs> เออ อี จะเอ เห็ดถ่าน
เลือด
เห็ดถ่านเลือด นี่ อันนี้ก็แม่น นี่พี่น้องเอ้ย นี่
อันนี้เฒ่า
มันเฒ่าแล้วอันนั้นนะ นี่ ตัดตีนให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ เก็บ บึ๊บ นี่ พี่น้อง เห็ดถ่านเลือด ได้เสียหมู่น้อยนึง ห้าหกดอก นี่พี่น้อง ใส่กระต่าเฮา นี่พี่น้องนี่ เห็ดปวกกำพร้า ดอกเดียวโคโล เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าว โอ้ย ดอกงามๆ น้อง ย่างมาก็มาตำสิ ดอกนึง คกมกอยู่ เป็นแปนเลยนะ เบิ่งพี่น้อง ยายเตี้ยย่างกายมัน มันก็ตั้งคกมกอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เป็นแปน
เว้าแต่ยายเตี้ยเพื่อตะดุยกะกายนะฮะ ตั้งคกมก ตะดุยเกือบเหยียบนี่พี่น้องนี่
แห้งแปน
แห้งแปนคัก ตั้งคกมกอยู่นี่ นี่เห็ดเผิ้งสาดพี่น้องเอ้ย แดดก็ส่องตาแต่ใช่พี่น้องเอ้ย อ่านดอกนี้ก็ดี <laughs> มีได้ว่าเขาเอาได้พี่น้องเอ้ย ตะดุยที่ใหม่อยู่นี่ นี่ ดอกนี่
ดอกหนึ่ง
อ้าวโธ่พี่น้อง ตั้งคกมก
อันนี้เด้ อยู่ บ่แม่นเห็ดบ่
เห็น อันนี้ก็ดี นี่พี่น้องนี่ นี่
สองดอก
บ่ได้สะอันนี้ สองดอก บ่ได้สะได้เขี่ยเนาะ โอ้ เพิ่นกำลังเอ้อพี่น้องเอ้ย เฮาพากันย่างกาย แล้วฮอดทางเอ้อทางมือแล้วมีแม่นเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้ยายเตี้ยก็มาเก็บ อันพี่น้องเบิ่งคลิปเนาะ นี่ <laughs> เมื่อวานนี้เก็บอยู่ฟ้านี้
ง่าย
เออ คกมกอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่า อยู่หั่นอีกมีดอกน้อยอีก
สองดอกเลย
สองดอก ดอกน้อยอยู่หั่นอีก แล้วก็ฝั่งนั้นอีกพี่น้อง ดอกน้อยดอกหนุ่มนั่นน่ะพี่น้อง โอ้ย หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีเว้าว่ามีหมาน คันเฮาป่าหาเห็ด คือเว้าเลยเนาะพี่น้อง โสงเห็ดอ้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องนี่ เห็ด
อันนี้ก็บ่แม่น
เห็ดแดงแดง เห็ดแดง แล้วก็อันนี้ก็เห็ดแดง เห็ดแดงน้ำหมาก <laughs> เกือบเฒ่าพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ย นี่พี่น้อง
ดอกเดียวนี่
เออ ดอกเดียวตั้งคกมกอยู่ โอ้ย สวยงามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย มาออกเป็นหมู่มันก็เยอะ มันหามีเป็นหมู่นะ หมู่ใหญ่พี่น้อง เสียดายเด้พี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้า มันเฒ่า เหลือดอกหนุ่มดอกเดียว จนเปื่อย เบิ่งพี่น้อง เห็ดปวกตาบ เกือบเฒ่า เป็นสัญญาณที่ดี เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกกำพร้าออกเนาะ เป็นสัญญาณที่ดีของต่อไป จักหน่อยเห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ผลงานของเฮาในมื้อนี้เนาะ ของทางหลุมก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบเต็มกะต่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ ตาดุ่ยกับยายเตี้ยก็สิพากันเมือได้พี่น้องเอ้ย แล้วปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนกันแล้วกันเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดุ่ยยูเซอร์กับยายเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเมือพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมยายเตี้ยก็บ๊ายบายเด้อ สงสัยตาดุ่ยได้มีใบ้อยู่พี่น้องเอ้ย มันปากมีได้ จักมันเป็นแนวเลอ